เรามีเวทีการอยู่ที่นั่น เราจะพาท่านไปพบ ลุงกำนันสุ พาเยาวชนนักเรียนนักศึกษามาเรียนรู้ในเรื่องของคำว่าประชาธิปไตยเว้ย ฉะนั้น ตอนนี้เรากำลังรวมตัวกันอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องโปรด พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่กำลังเดินทางมานะครับที่เราเห็นท่าน คุณมาตรงเวลา ไปช้าๆโอ้ ข้อความแม่ค้าประชาชน ขอขอบคุณประชาชนทุกท่าน ที่ท่าน